สวัสดีครับ วันนี้กัญญาศรีวิเชียรก็จะมาเสนอแนะนะครับ มิตรแท้เพิ่มพูนนะฮะเป็นประกันสองบวกนะครับ ประกันสองบวกตัวนี้จะมีอยู่สามแผนนะครับ มีแผน Platinum Gold และก็ Silver นะครับ มาดูความคุ้มครองว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ความรับผิดต่อความเสียหายต่อชีวิตร่างกาย หรืออนามัยของบุคคลภายนอกนะครับ ต่อคน ห้าแสนบาทนะครับ ต่อครั้ง สิบล้านบาทนะฮะ ต่อไปความรับผิดต่อความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับ ต่อครั้ง นะฮะสองล้านบาท นะครับสำหรับแผนแพลทินัมและแผนโก ส่วนซิลเวอร์ให้หนึ่งล้านบาทนะครับ ต่อไปความเสียหายต่อตัว รถยนต์ เฉพาะที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้น ยานพาหนะทางบกก็คือ อ่าเป็นรถชนรถนั่นแหละครับ ไม่ว่ารถนั้นจะเป็นขับเคลื่อนด้วยก๊าซแก๊สน้ำมัน หรือว่าไฟฟ้านะครับ ก็คือตามตารางที่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ท่านจะเอาทุนเท่าไหร่อยู่ที่ท่านเลือกนะครับ รถยนต์สูญหายไฟไหม้นะครับ ก็ตามทุนที่ ท่านจะเลือกนะครับ ตามตารางทุนที่ท่านจะเลือกนะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจากการใช้รถเพื่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถประกันนะครับ ถ้าเป็นรหัสหนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่เกินห้าที่นั่งนะครับ แพลทินัมและแผนโกเนี่ยจะให้หนึ่ง แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ส่วนแผนซิลเวอร์ก็จะให้อยู่ที่ห้าหมื่นบาทนะครับ ต่อไปค่ารักษาพยาบาลเพื่อบุคคล ในรถประกัน นะฮะ รหัสสามสองศูนย์ไม่เกินสามที่นั่งนะครับให้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แผนแพลทินัมและแผนโกนะฮะส่วนซิลเวอร์ก็ให้ห้าหมื่นบาทนะครับ และก็จะมีเงินชดเชยรายได้ รายวันกรณีรถยนต์เกิดอุบัติเหตุนะครับและทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารบาดเจ็บจนต้องเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะฮะ ชดเชยสูงสุดไม่เกินสามสิบวันนะครับ ต่อคนต่อครั้งอุบัติเหตุและไม่เกินเจ็ดคนต่อครั้งอุบัติเหตุนะครับ ให้ หนึ่งพัน บาท นะฮะ แล้วก็จะมีเงิน ตัวนี้ตัวตัวนี้จะจะให้เฉพาะแผนแพลทินัมเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทตัวนี้ นะครับต่อไปเป็นเงินชดเชยค่าเดินทางระหว่างรถเข้าอู่ซ่อมนะจากอุบัติเหตุ นะครับเนื่องจากอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับยานพาหนะทางบก นะฮะและสามารถแจ้งให้ทราบคู่กรณีได้นะครับไม่เกินสามครั้งต่อปีกรมธรรม์นะครับคือเราจะให้ที่ หนึ่งพัน บาท นะกรณีที่ว่ารถเราเข้าซ่อมแล้วเราจะต้องใช้ในการเดินทางนะคะเราเสียประโยชน์ตรงนั้น เราก็ได้ค่าเดินทางนั่นแหละครับ หนึ่งพัน บาท นะครับ ทีนี้มาดูรถที่เรา รับประกันบ้างครับ ก็จะเป็นรถญี่ปุ่น รถตลาดรหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ รถปิกอัพบรรทุกไม่เกินสี่ตัน รหัส สามสองศูนย์ นะครับ ก็คือเป็นรถเก๋ง รถ อ่า รถปิกอัพตอนเดียว รถปิกอัพสี่ประตูนั่นเองนะครับ เรามาดูแบบ จะมีนะครับ ทุนประกัน สมมุติว่าท่านเลือกทุนประกัน รถชนรถนี้ไว้ที่ สามแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นแผนแพลทินัมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นแผนโกก็ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นแผน silver ก็จะเป็น เก้าพันสองร้อย บาท นะครับ ไอตัวนี้ไม่มีอ่า deduct นะครับ ค่า deduct ไม่มีนะแผนนี้ แต่ถ้าจะมีตัวค่า deduct ก็คือค่าเสียหายส่วนแรก นะครับ ก็ราคาก็จะถูกลงกว่านี้นะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูว่า ท่านจะเลือกแผนไหนนะครับ และความคุ้มครองได้อย่างไร นะครับ ถ้าสนท่านสงสัยยังไง หรือท่านต้องการทุนเท่าไหร่นะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็สอบถามกับกัญญาศรีวิเชียรได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง หก ยินดีให้บริการ คำแนะนำนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ